หลายคนพูดถึง passion
ครับ
ว่าจะหางานตาม passion อย่าไปกังวลเรื่อง passion มาก ผมเชื่อว่างานในโลกนี้ไม่มีพอสำหรับ passion ของทุกคน มันโชคดีมากเลยถ้าคุณหางานที่ตรง passion ได้
ครับครับ
แต่ถ้าไม่ตรงอย่าไปคิดอะไรงานคือสิ่งที่ให้ชีวิตรอด นี่ผมคิดอย่างนี้นะ
อืม
งานคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตรอด passion ไปหาเอานอกงานได้ คุณอยากจะวิ่งเสาร์อาทิตย์ออกไปวิ่งนี่อยากจะมี
อืม อืม
passion เรื่องวิ่งอยากจะไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ไปทำนอกเวลางานได้ แต่ว่าตอนนาทีนี้เนี่ยงานคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตรอด
อืม
นั้นผมว่าตอนนี้ถ้าใครมีงานรักษามันให้มากที่สุด
อืม
ไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปกังวลนะมี น้องมาบอกโอ้โหไม่ตรงเลยใจไม่ตรงกับ passion
อืมเบื่อหัวหน้า
บอกนั่นคือชีวิตเลยอ่ะนั่นคือชีวิต แล้วผมว่าหัวใจคือเอาชีวิตรอดก่อน
อืม
ผมว่าทำไงชีวิตรอดมันอย่าเพิ่งไปกังวลเรื่อง passion passion จะไปหาเติม เอาได้ ผมไปวิ่งที่สวนลุมเนี่ยผมจะไปเจอลุงคนหนึ่งสนิทกันมากเลยชื่อลุงขาว
ครับ
อายุ75แล้วเช้าก็จะมาวิ่งทุกเช้าแกทำงานในโรงพิมพ์ของลุงแก
อืม
ซึ่งหนักมากนะผมเชื่อว่าแกไม่ได้อยากทำหรอก แต่ว่ามันคือสิ่งที่ชีวิตมันบังคับให้แกทำแต่ตอนเช้าเนี่ยแกจะเอาน้ำมาลังหนึ่งน้ำเปล่า
ครับ
มาแจกคนที่
แจกเลยเหรอครับ
ไม่รู้จัก มันนั่นคือ passion แก ว่าคุณอาจจะไม่สามารถหา passion จากงานได้เพราะว่างานมันคือสิ่งที่ชีวิตเรียกร้องจากคุณนะ แต่คุณสามารถหา passion ได้
วอนลมจ้าพัดพาคู่รักของข้าคืน จำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวนพาใจป่วนปั่น หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกพี่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวดายจงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าลงคอย
เป็นกำลังใจให้คุณในวันที่คุณเหนื่อยล้า อยากให้คุณได้รู้ว่ายังมีคนอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวมากมายเท่าไร ส่งเพลงนี้ไปคุณได้ฟังแทนกำลังใจ เหนื่อยบ้างไหมคนดี วันนี้เป็นยังไง ถ้าเหนื่อยก็พักลงก่อนไม่ต้องรีบร้อน เรื่องราวชีวิตที่มันมากมายก็ไม่ต้องไปคิดให้มันวุ่นวาย ผ่อนสักนิดให้ความคิดได้ผ่อนคลาย มาเปิดเพลงนี้
One, two, three, kick it. Hiding from the rain and snow, trying to forget, but I Let go. Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat.
วันนี้อากาศดีนะคะ ปั่นสบายๆไม่มีแดด รอบที่3แล้ว วันนี้ปั่นเอา cardio ไม่เน้นความเร็วค่ะเมื่อวานนี้อัดไปแล้ว วันนี้เลยอยากจะใช้ไขมันเยอะๆก็เลยปั่นช้าๆไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็11กิโลแล้ว นะคะ เจอกัน
แล้วให้มันตายเป็น
ตราบใดที่สัญญาณชีพยังดีฉันยังมีแรง อาจมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดียวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง ฉันจึงยังไหวตั้งเตือนหัวใจ เตือนไว้ว่าฉัน
จะโชว์ว่าตัว Happy ฟองดูอาจารย์ได้ผลมากเลยค่ะ
ได้ผลไหนบอกดิให้ชื่นใจหน่อย
สุดยอดเลยค่ะ
แจ้งอะไรไปจ๊ะ
พอดีว่ามาจากปิ่นเกล้าที่อาจารย์วิ่งมานะคะก็จะเป็นสะพานบรมอะค่ะ
อ่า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  อ่า โอเค
ก็คือเขาปิดถนน
อ่า
มาประมาณกว่า2 เดือน พอแจ้งเข้าไป1 สัปดาห์ก็ได้ผลเลย
โอเค
ได้รับการตอบรับ
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็มาทำงานได้เช้า
โอเคเร็วขึ้นไหม
ค่ะ เร็วขึ้นมากเลยค่ะ
อ๋อถนน reverse lane ใช่ไหมถึง
ใช่ค่ะเพราะปกติอ่ะข้ามก่อน6
โอเคเมื่อเช้าเปิดอยู่
โมงอ่ะก็ติดมาไม่ถึงแล้วก็ไปทำงานสาย
อ๋อครับครับ โอเคครับ
เนี่ยก็คือผลของอาจารย์ชัดๆเลย
โอเค ไม่รู้ใช่ป่ะนะหรือเขาเปิดเองไม่รู้อ่ะ
ก็ช่วยกันครับเพราะหน่วยงานที่ร่วมกันก็น่ารัก
โอเค ได้ครับขอบคุณนะครับโอ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เคครับน่ารักมาก
เดี๋ยวขอถ่ายรูปอาจารย์ด้วยนะคะ
ก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้ทางสำนักงานเขตต่างๆนะครับที่
ได้ครับมาครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็ประมูลไปแล้วนะคะ
เป็นส่วนหนึ่ง
โอเคขอบคุณนะครับช่วยกันนะ
แล้วก็เป็นแรงที่ เข้าไปแก้ไขจากแทฟฟี่ฟองดูนะครับ
ดูไลฟ์ทุกวันเลย
ขอบคุณนะครับไป
ครับ
ว่า
สวัสดีครับระวังรถ